ถูกต้องแล้วเพคะคนที่ยืนเซ็กซี่หุ่นดีตรงนี้ หม่อมฉันสุราเทพินเองเพคะ
เดือนนี้ยังเดินได้ใช่ไหม เดือนหน้าน่าจะกลิ้งลงมาแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแม่สุเอาวีลแชร์มาให้แล้ว เดือนหน้ามึงก็เข็นกูออกมาเล่นแล้วกัน
เห็นใจเธอกูขาดมึงไม่ได้ สุรเทพิน เจ้าพี่ภูมินอยู่หรือไม่
อยู่เพคะแต่ว่าตอนนี้ ทรงพระเหนื่อยทรงพระเพลีย เห็นทีว่าจะออกมาต้อนรับพระพี่นางไม่ได้หรอกเพคะ
สุรเทพิน ถ้าหากว่าบอกว่าเจ้าพี่ภูมินอยู่ ถ้าอย่างนั้น ก็หลบไป เราแค่จะคุยกับเจ้าพี่ภูมิน
เห็นทีว่าฉันจะหลบไม่ได้เพคะ พระพี่นางพูดจากันด้วยดีๆคำสองคำก็น่าจะรู้เรื่องหม่อมฉันไม่ให้พบเพคะ
ฉันบอกให้หลบไป
ไม่หลบ
หลบไป
หม่อมฉันไม่หลบ
มันจะมากไปแล้วนะ
เสียงพี่เลยที่มากเกินไปหรือเปล่า
เพิ่งรู้เช่นเห็นชัดไม่ผิดตลาดอารมณ์
นางเมียหลวง
มันมากไปแล้ว
ไม่มากไปหรอกไหมคะ
รู้เช่นเห็นชัด ไม่ผิดตลาดอารมณ์ เอาผัว เราไปกอดกลมไม่ผิดอารมณ์ตัณหา
ทำไมอ่ะ
ไม่หึงไม่หวงแต่ใจหาย โทนางมันร้ายลอยเล่ ดูเถิดน้องพี่หนูก็ไม่ขี้แลกับถูกมันเทปัญหา คงใช้สัตว์เนเล่ กลกับพวกนางมน มายา
เจ้าพี่
มันมากไปแล้ว
ปากคอเล่าร้ายเหลือเกินนะเพคะ นี่เรือแม่นางกษัตริย์แม้ช่างปากจัดเสียจริง
สุรเทพิน
ฮะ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  ฮะนี่เรือแม่นางกษัตริย์ แม่ช่างปากจัดเสียจริง
กวนซะด้วย
อันนี้หล่อนคงกลัวผัวทิ้งแม่
เน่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 
จึงได้รีบดิ่งเข้ามาหา
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงเบาๆหน่อยนะ
อะไร ทำไม
มึงมันให้เบาๆหน่อยนะ
อะไร กูเล่นเต็มที่ไง
ลูกกูจะกระทบกระเทือนเข้า
แหม
กูไม่ได้ห่วงมึงหรอก
มา แหม นี่หรือแม่นางกษัตริย์ แม้ช่างปากจัดเสียจริง อันนี้หล่อนคงกลัวว่าผัวจะทิ้งจึงได้รีบดิ่งเข้ามาหา จะเปรียบกันให้แน่ๆถ้าหล่อนมันหอยแก่มีกลิ่นไอ้ส่วนเรานี่มันหอยหัวหิน
มากไปแล้ว
แม้ยังมีคนกินคนฆ่า หล่อนมันก็แค่หอยโข่ง อย่าคิดมาโกงราคา
สุรเทน